กลับมาสู่พื้นฐานของการขายออนไลน์ให้ปังนะคะจริงๆไม่ว่าเป็นยุคไหนสมัยไหน คือใช้หลักการนี้มันคือ back to basic แต่ว่าเป็น basic ที่ได้ผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันดับแรกคือเราจะต้องมีหน้าร้านออนไลน์ก่อน เราถนัดอะไรค่ะ บางคนบอกว่ามันได้ทุกอย่างเลยโค้ชดาไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook หรืออะไรก็ตามค่ะ ให้เราเลือกหน้าร้านที่เราถนัดมาก่อนหนึ่ง หนึ่งร้านค่ะ อย่างเช่นอ่ะเริ่มจากการไปเปิดเพจค่ะ เปิดเพจเสร็จแล้วค่ะ เราต้องจัดหน้าร้านของเราให้สวยคำว่าจัดหน้าร้านหรือว่าจัดโชว์รูมของเราให้สวยคืออะไร ไม่ว่าจะเป็นรูปเป็นคลิปวิดีโอค่ะ เริ่มตั้งแต่ปกเพจเลย เริ่มตั้งแต่รูปโปรไฟล์นะ เริ่มตั้งแต่รูปที่เรา run ลงช่องหรือว่า run ลงเพจของเราค่ะ คือมันต้องดูเป็นมืออาชีพ ความเป็นมืออาชีพ บางคนบอกว่า เฮ้ยทำไมทุกคนมองแค่เพียงฉาบฉวยภายนอก เรามีของดี สินค้าของเราเนี่ย โอ้โห พรีเมียมมากๆเลย แต่ทุกคนรู้ไหมว่า เขาไม่รู้หรอกค่ะว่าสินค้าของเราดีหรือไม่ดี คนบนออนไลน์อะค่ะ เขาจะดูจากรูปแล้วก็ภาพลักษณ์ภายนอกจากที่เขาเห็นเราในครั้งแรก อันนี้คือ basic มากๆเลยค่ะ เลือกแพลตฟอร์มแล้วนะคะ จัดหน้าร้านให้สวยแล้ว ท้ายสุดเลยคุณจะต้องมีวิชาในเรื่องของการซื้อโฆษณาหรือว่ายิง ad โฆษณาค่ะ โอเค ถ้าเกิดว่าเราอยากเข้ามาทำออนไลน์แบบเล่นๆนะคะ อาจจะใช้พลังในการไลฟ์สด อาจจะใช้พลังในการทำคลิป หรือว่าที่เขาเรียกแบบว่าออร์แกนิกค่ะ แต่ทุกคนคะ ถ้าเราอยากได้ยอดแล้วก็ให้มันปังจริงๆนะคะ ท้ายแล้วเราก็จะต้องเรียนรู้ในเรื่องของการยิง ad โฆษณาหรือว่าซื้อโฆษณา เพราะว่ามันเป็นการเลือกกลุ่มเป้าหมายได้ตรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะทำให้เรามียอดขายนะคะ จากออนไลน์จริงๆ ฝากไว้ สาม ข้อนี้ไว้นะคะ อย่าลืมกดหัวใจนะ อย่าลืมส่งต่อเรื่องราวดีๆต่างๆ แล้วเนี่ยให้ไปถึงพี่น้องออนไลน์ของเราด้วยนะคะ